ครับผมคันนี้ลูกค้าเอามา เปลี่ยนสีครับ เป็นรถตู้ทึบครับ เดี๋ยวเราต้องถอดตู้ออก ยกตู้ลงครับ
แล้วพอได้ยกตู้นี่หนักมากวะ
ลูกค้ามาเปลี่ยนสีนะครับนี่ครับสภาพแบบนี้นะครับผม ครับเราต้องยกตู้ออกก่อนนะครับผม แล้ว ลูกค้ามาเปลี่ยนสีเดียวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีครับว่าลูกค้าจะสีอะไรครับ
แต่ไม่รู้ผีอะไรนะครับเนี่ย ว่าอะไรกันเนี่ย อันนี้รถบริษัทหรือว่าเป็นรถเองเหรอ
มาบุกด้วยครับ
รถไอ้พวกเราเอง มากันนี้เลยพี่เวทเกียรติพูด
เพราะว่าคันนี้ไอ้มันเป็นรถไอ้ รถส่งเคอรี่
กันชนหน้าครับ
โอ้โห
เรามีที่เชื่อมเองนะครับ เชื่อมกันชน ซ่อมเองได้ครับ ไม่ต้องส่งครับ คุมรอ สภาพก็ ครับโอเคครับเดี๋ยว มารอดูตอนที่เสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปครับผม ว่าจะออกมาเป็นยังไง ขั้นตอนเลยครับผม ยกตู้ครับผม
ข้างละเท่าไหร่ข้างละกี่คน รถเคอรี่รถเคอรี่อยากสวยยังไงได้
คือที่ไหนที่นี่
เคอรี่คันนี้วิ่งสายกัน
อุ้ยข้างนู้น
ของลูกพี่ลูกน้องน้องไอ
ไม่มีใครเดี๋ยว
มาอยู่กันนี่กันหมดเลยมั้ง
ต้องขวางด้วยกันเนี่ยเดี๋ยว ต้องพา เอาวางตรงนี้ต้องถอยมาหลังก่อนนะน้องน่ะ
ครับ
เข้าในคนนึงไง
อ้วนเนี่ยนะอ้วนใช่เหรอ
เข้าช่วยยกคนนั้น
เอาอย่าง เอาเดี๋ยวเว้ยเอาเข้าเองก็ได้วะ
ขึ้นน้ำเลย
ไปเว้ยเดี๋ยว เอาไป จะวางก่อนไหม
ได้มาเลยมาเลยครับ
พี่เกตอยู่ในทีนี้ล็อกหนอเลย
เฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ย
ล็อกหนอได้เลยใครแกวะไอ้แกนได้พี่เกตก็เอาเลยน้องโด่งน้องโด่งแกนอยู่ได้
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
เปิดฝาเดี๋ยวก็เปิดพี่ เกตก็แค่พออย่างไรก็ที่เอาไม่ได้
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เรียบร้อย ลูกพี่อยู่ในแล้ว
เฮ้ยเปิดฝานี่ได้
ไม่ยกนี่ก่อนยกนี่ก่อน ได้ให้วางตรงกลาง
ถึงก็ไปได้นี่เลยพี่แก
ใส่น้องเอาข้างล่างด้วย หรือแม็กนั่นน่ะหรือแม็กไลเนอร์ หรือนี่หรือไฟท้าย
ทำไมไรเนอร์
ใช่ครับแม็กไลเนอร์ออกไฟนั่นออกลูกยางนู่นลูกยางนู่นให้พี่เบียร์เกะก็ได้น่ะเดี๋ยวพดเหลาเออ
พี่แกนะเราก็ ร้านเดิน
ร้านเบอร์ร้านไหม
ฮัลโหล
ช่างครับน้องใหม่ครับน้องใหม่ครับ เนี่ยหัดโป้ครับ
โอเคครับตอนนี้เปลี่ยนแก้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรถตู้นะครับรถตู้ ใส่ตู้ทึบนะครับ รถเคอรี่นะครับงานเปลี่ยนสีนะครับ สภาพก็ยับใช้ได้นะครับรอยเยอะมาก นะครับ รอยจากทุกของนะครับพวกนี้ รอยลักยิ้มมีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้พ่นเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ล้างนะครับล้างตามซอกใต้คัสซีนะครับล้างเดี๋ยวพ่นสีนะครับ เดี๋ยวเราเก็บสีดำให้นะครับ
ลงรักคนแก่ ราแม่
หน้าใหม่นะครับไปหน้าใหม่
จีบได้ไม่มีแก
จีบเลย
รู้ใช่
ไอ้เราก็พยายาม เหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นกระป๋อง ว่าแต่หัวเดี๋ยวป้อง
ฝาท้ายนะครับฝาท้ายวีโก้ รถรอ ฝั่งนู้นรอเข้าทำต้องรีบส่งอีก2คันนะครับ2คัน3คัน นะครับรถรออยู่ นะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเก็บงานอีกนิดหน่อยก็ได้เข้าว่องพ่นแล้วนะครับคันนี้ คันนี้เหลือแผลไหนมั้งน้องน็อต
เนี่ยก็ยังเนี่ยแผลนี้แล้วก็ เสร็จแล้วเพราะว่าที่ว่าเห็นอย่างนี้เพราะว่าใต้นี้ของนู้นแล้วก็โป
โอเค
แต่ว่ามันยังโกงๆนะของเทียม
นี่เพิ่ง
เมื่อกี้เคาะกันแล้วแต่มันก็ยังโกงมันดูโกงๆไอ้ที่ว่ามันบุบมาที่เขา
ตัวไหนตัว ไม่มันไม่ได้เคาะเพีย
เมื่อกี้เคาะ ไอ้เข้ามาแล้วพี่อะ แต่ก็ มันก็ยังอยู่โกงเล็กๆแต่ว่า
ไหนพี่ดูดิ
แล้วมันยังโกงๆนะแล้วว่าเคาะเกือบเรียบเลยเมื่อกี้มัน เคาะจนได้เรียบเลยเมื่อกี้
ต้องโป้อะไรอีกนิดนึงนะ
แล้วว่าถ้ากันโป้ให้กว้างกว่านั้น
มันต้องคลุม มันต้องคลุม
ต้องให้มากกว่านั้นนะว่า
ถ้าคลุมก็จบ งานประกันนะครับ งานประกันนะครับแก้มชนมายับนะครับเปลี่ยน นะครับ คันนี้ต้องดูเลยนะครับผลงานพึ่งปั้นนะครับคนนี้พึ่งปั้นเลยนะครับทำพื้นคันนี้คันแรก เราเร่งกันเต็มที่นะครับทุกงานเร่งกันเต็มที่นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตาม นะครับติดตามผลงาน ของร้านเราด้วยนะครับ ใครอยากจะชมอะไรให้เราอัพอะไรให้ดูก็ฝากคอมเมนต์มามั่งด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับผมจะทำเสื้อเร็วๆนี้นะครับถ้ายังไง ให้ FC หรือคนที่ติดตามร้านเรานะครับ ติดตามกันนะครับเราคงมีสักคลิปแหละเร็วๆนี้ที่จะแจกเสื้อนะครับ โอเคนะครับคันนี้ พร้อมแล้วนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับสีเทาแลมโบ นะครับ เทาแลมโบมุกม่วงนะครับมุกม่วงเห็นไหมครับว่าโดนมุกม่วงนะครับ เทาแลมโบมุกม่วงนะครับคันนี้ เป็นรถตู้นะครับรถตู้วิ่งของนะครับ ข้างหลังมีแม็กไลเนอร์นะครับ เทาแลมโบมุกม่วงอมชมพูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเคลือบเสร็จแล้วก็พาเข้ามาชมนะครับ เคลือบเสร็จแล้วพาเข้ามาชมนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับทุกซอกทุกมุมต้องให้หมดนะครับต้องให้หมดนะครับ โอเคนะครับเป็นมุกม่วง โอเคนะครับเดี๋ยวเคลือบเสร็จพามาชมครับผม
ครับ <coughs> ตอนนี้เคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเทาแลมโบนะครับใส่มุกนะครับ ออกมุกม่วงนะครับผสมมุกม่วงนะครับ เนี่ยมุกก็จะเห็นเวลาโดนแสงนะครับ เก็บกันทุกซอกทุกมุมนะครับ
เปิดแล้วมึงเชื่อมนี่หนึ่งแบบตัว เออหนึ่งแบบตัว เออลืมหมดเลย
หนูใช้เลกเกอร์ 2K 21 นะครับ 21 นะครับ
ได้หมดอีกรอบเลย
มุกเวลาโดนแสงนะครับจะสะท้อนนะครับ ไม่นะครับ จะออกม่วงนะครับออกม่วง โอเคนะครับ เหลือชิ้นส่วนฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงแล้วก็ ฝาท้ายนะครับกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ
โอเคนะครับคันนี้ถึงขั้นตอนประกอบแล้วนะครับ All New 1.9 นะครับสีเทาแลมโบมุกม่วงนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ประกอบไปนะครับ คันนี้เป็นรถตู้เคอรี่นะครับรถตู้เคอรี่นะครับแม็กไลเนอร์ลูกค้าให้ตัดนะครับ ตัดไว้รองตัวตู้ทึบ เดี๋ยวได้ขัดสีนะครับ เดี๋ยวได้ขัดสีแล้ว อื่นไล่ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือใส่ซุ้มล้อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับประกอบเสร็จ พรุ่งนี้นะครับขัดสีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชม ถ่ายให้ชมนะครับตอนส่งรถกันอีกทีนะครับ แต่สีสวยครับสีจริงสวยมากเวลาโดนแสงจะออกเป็นม่วงๆชมพูนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก็ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ แผงจิ้งหรีดนะครับเราก็พ่นใหม่ให้เพราะว่ามันของเดิมมันเก่านะครับเก่ามาก นะครับการปัดน้ำฝนนะครับ ทุกอย่างก็บิ้วให้ใหม่หมดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาส่งรถกันอีกคันนะครับ กับรถ D-Max นะครับ D-Max รถตู้เคอรี่นะครับเหลือแต่เราใส่ตู้นะครับ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับสีเทาแลมโบนะครับสีเทาแลมโบมุก ม่วงนะครับเวลาโดนแสงนะครับ จะออกม่วงอมชมพูนะครับ ออกไม่เยอะนะครับออกมุกจะออกไม่ขึ้นไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เวลาโดนแสงก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นโอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับ ว่าเราบิวนะครับรถคันนี้ นะครับจากที่แรกมาสภาพเป็นยังไงนะครับมาให้เราจัดการให้เป็นยังไงนะครับโอเคนะครับไปชมมันนะครับ นะครับ แค่เปลี่ยนหน้านะครับแปลงหน้าเปลี่ยนกระชังใหม่นะครับกันชนเปลี่ยนใหม่นะครับ งานเคลมประกันนะครับการเคลมประกันจ่ายส่วนต่างนะครับ งานสีฉ่ำๆนะครับ งานสีฉ่ำๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ เราตั้งใจนะครับอัพผลงานนะครับผลงานคุณภาพให้ทุกท่าน ดูกันนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับเราตัดให้ลูกค้านะครับ เพื่อไม่ให้กินขอบกับข้างกระบะนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ใสฉ่ำๆนะครับ เตรียมพร้อมกลับบ้านนะครับเตรียมพร้อมกลับบ้านนะครับ โอเคครับปลายกระซีก็มีเก็บให้นะครับตามสโลแกนของเราอยู่แล้ว นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากผลงานร้าน Car Beauty Style ของเราไว้ด้วยนะครับยังไงก็ เราจะลงคลิปนะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณ2คลิปนะครับ ประมาณวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับเลทไปก็อาจจะไม่มากนะครับไม่มากแต่ยังไงเราก็ลงให้ ทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับ ช่องนี้บอกแล้วว่าเน้นๆที่เราในการทำงานนะครับการทำงานของอู่เราแล้วก็ วิธีการทำเทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เรา ทำไปกับลูกค้านะครับ คืออยากให้ลูกค้าเห็นในความตั้งใจ ที่เราทำออกไปนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่ติดตามนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามกด ถูกใจช่องเราด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ